ครับ สวัสดีครับลูกๆครับ พบกันอีกแล้วเช่นเคยครับกับที่นี่ครับ Channel ครูคำนวณ ม่วนใจ๋ครับ วันนี้ครับจะพาทุกคนนะครับมาพบกับ Math Tricks คณิตคิดง่ายๆนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องอะไรครับ พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้เทคนิค Math Trick กับครูคำนวณกันเลยครับ วันนี้ครับจะเป็นเรื่องของการหารากที่ 2 แบบแม่นยำภายใน 10 วินาทีนะครับ การหารากที่ 2 ในวันนี้ที่จะนำเสนอโดยการหาง่ายๆภายใน 10 วินะครับ ที่เราไม่ต้องไปเสียเวลาในการที่จะต้องไปคิดในเศษกระดาษนานๆนะครับ ในกรณีที่เป็นรากที่ 2 ของจำนวนเต็มครับคำตอบที่ได้มาต้องเป็นจำนวนเต็มด้วยนะครับ พร้อมกันหรือยังครับ พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ นี่ครับก่อนที่เราจะไปดูหลักการนะครับ ครูคำนวณก็จะให้ทุกคนนะครับได้เห็นภาพของที่มาที่ไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราค่อยมาสรุปเป็นหลักการนะครับ ดูหลายๆตัวอย่างนะครับ จะได้เกิดไอเดียอ๋อมันคิดอย่างนี้นะครับ ฝึกคิดฝึกทำนำไปสู่ความสำเร็จนะครับ มาดูตัวอย่างง่ายๆก่อนนะครับ ที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะครับ เพื่อให้เห็นภาพของการลำดับขั้นของการไปสู่หลักการนั่นเองนะครับ เช่นจงหารากที่ 2 ของ 144 วันนี้นะครับ หลักการที่เราจะมาหารากที่ 2 ของ 144 แน่นอนครับทุกคนรู้นะคำตอบคือ 12 ใช่ไหมครับ แต่เราจะดูจากตัวอย่างที่ง่ายไปสู่ตัวอย่างที่ตัวเลขเยอะๆนะครับ เพราะฉะนั้นมีความจำเป็นที่จะต้องมีพื้นฐานตรงนี้ครับ ตารางนี่เลยครับ ตามเมาส์เลยนะครับ จะต้องมีพื้นฐานว่าจำนวนที่ยกกำลังสองแล้วเนี่ยมีเลขที่ลงท้ายดังนี้นะครับ มี 0 1 4 9 6 5 6 9 4 1 เลข 0 ถึงเลข 9 นั่นเองครับ ซึ่งถือว่าเป็นหลักหน่วยพื้นฐานนั่นเองนะครับ จะต้องมีเลขที่ลงท้ายดังต่อไปนี้ครับ ถึงจะสามารถใช้หลักการในการหาของเราได้อย่างเชี่ยวชาญชำนาญและโชคโชนครับ ไปดูเลยครับ หลักการครับ หลักการของเรานะครับก็คือเราจะแบ่งจำนวนนะครับที่เป็นเลขออกมานะครับ โดยแบ่งครั้งละ2นะครับ จากข้างหลังไปสู่ข้างหน้านะครับ เช่น 144 เราก็จะแบ่ง 2 จำนวนนะครับ ก็คือจากข้างหลังครับ 1 2 แล้วก็แบ่งนี้นะครับ หลังจากนั้นครับ เราก็มาดูครับว่าจำนวนที่คูณกันหรือยกกำลัง2ดีกว่านะครับ ยกกำลัง2แล้วลงท้ายด้วย 4 มีจำนวนใดบ้างครับ ไปดูตารางทางขวาเรานะครับ ลงท้ายด้วยเลข 4 ครับนี่ครับเลข 2 นะครับ ลงท้ายด้วย 4 8 8 64 แสดงว่าได้ 8 นะครับ หลังจากนั้นครับเราได้หลักหน่วยมาแล้วนะครับว่าจำนวนที่จะเป็นรากที่2ของ144เนี่ยต้องลงท้ายด้วยเลข2หรือไม่ก็เลข8ไปดูครับหลัก10ครับ จำนวนที่จะยกกำลัง2แล้วได้ใกล้เคียง1หรือเท่ากับ1ก็แล้วแต่มีตัวเดียวครับก็คือใครครับ1 1ได้1วันหลักการของเรานะครับอยากจะรู้ว่าคำตอบที่ได้ออกมาเนี่ยจะเป็นตอบ12หรือตอบ18ว่าจะเป็นตัวไหนครับโดยนำ1ที่เราได้มาเนี่ยครับคูณเลขถัดไปครับ แบบนี้ครับ1คูณ2ได้2ครับหลังจากนั้นเราก็มาดูครับผลลัพธ์ที่ได้ครับคือ2ถ้ามากกว่า1ตัวนี้คือหลักที่เรายกกำลัง2ได้หลักร้อยตัวนี้นะครับถ้ามากกว่าเราจะตอบ ตัวทางซ้ายมือหรือตัวแรกครับเพราะนั้นถ้าได้อย่างนี้เราจะตอบ12เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นโจทย์อื่นนะครับ โจทย์อื่นครับถ้า1คูณ2นะมันน้อยกว่า1หลักตัวที่เราล็อกไว้ตรงนี้นะครับถ้าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับเราจะตอบจำนวนทางขวาครับเราจะตอบ18นะครับ เพราะหลักการของเรานะครับ1ครับก็คือหาจำนวนที่ยกกำลัง2แล้วลงท้ายด้วยหลักหน่วยของโจทย์นั้น ครับก็มี2จำนวนแน่นอนครับต้องมี2จำนวนยกเว้น0กับ5นะครับ หลังจากนั้น หลักที่จะเอามาเติมนะครับเป็นหลัก10นะครับก็คือจำนวนที่ยกกำลังแล้วใกล้เคียงหรือเท่ากับหลัก10ตรงนั้นนะครับที่จะมาเป็นคำตอบครับหลัก10ที่จะมาเป็นคำตอบนะครับก็คือ1แล้วก็นำตัวเลขที่ได้นะครับไปคูณกับเลขถัดไป เช่นเราได้1 1คูณ2ได้2ถ้ามากกว่าเลข หลักที่เราล็อกของโจทย์ไว้เราจะตอบจำนวนทางซ้ายหรือตัวแรก นะครับแต่ถ้าได้น้อยกว่าเราจะตอบจำนวนทางขวาหรือตัวหลังนะครับ โอเคนะครับเพราะนั้นข้อนี้ตัวเลขที่ได้มานะครับซึ่งมากกว่า1นะครับมากกว่า1ตัวนี้เพราะนั้นคำตอบจะตอบตัวทางซ้ายคือตอบ12นะครับ ก็ซึ่งตรงกับที่เราว่า12 12ได้144เพราะฉะนั้นรากที่2ที่เป็นบวกนะครับวันนี้จะเป็นรากที่2ที่เป็นบวกนะครับคำตอบเป็น12นะครับ ไปดูตัวอย่างถัดไปครับจงหารากที่2ของ324ครับจำนวนที่ลงท้ายยกกำลัง2แล้วลงท้ายด้วย4มีอะไรบ้างครับนี่ครับ2ครับ แล้วก็8เหมือนเดิมนะครับ มี2กับ8ครับแบ่งก่อนนะครับแบ่งจากข้างหลังไปนะครับ1 2แล้วก็แบ่งนะครับจำนวนที่ยกกำลัง2แล้วได้4คือ2ครับ จากตารางเลยนะครับจำนวนที่ยกกำลัง2แล้วได้4มีอีก1ตัวคือ8ครับ2 2ได้4 8 8 64ต่อไป หลัก ร้อยครับในข้อนี้ครับหลักร้อยคือ3จำนวนที่ยกกำลัง2แล้วใกล้เคียง3คืออะไรครับ1 1ได้1 2 2เป็น4เลยใช่ไหมครับเพราะนั้นได้1ครับ เอา1คูณเลขถัดไปเลยครับ1คูณ2ได้2ครับมากกว่าหรือน้อยกว่าครับ3 2มันได้คำตอบที่น้อยกว่า3นะครับเพราะนั้นคำตอบจะตอบจำนวนทางขวา ถ้ามากให้ตอบจำนวนทางซ้ายคำตอบ 12 ถ้าน้อยกว่า 3 นะผลลัพธ์ที่ได้ออกมาจากการคูณถัดไปน้อยกว่า โจทย์ตัวนี้คือ 3 ให้ตอบจำนวนทางขวาหรือหลัง เพราะนั้นข้อนี้จะตอบ 18 เลยนะครับ ลองไปตรวจสอบดูได้นะครับ ว่าจริงหรือไม่นะครับ ลองตั้งคูณเลยในเศษกระดาษนะครับ ปรากฏว่าจริงไหมครับ จริงครับ ถ้าจริงคำตอบที่ได้ของเราคือ 18 นะครับ โอเคไหมครับ หลักการต่อไปครับตัวอย่างที่ 3 เลยครับ จงหารากที่ 2 ของ 729 ครับ หลักการของเราครับ แบ่งเลยครับปื๊ดครับ แบ่งทีละ 2 ครับ จากข้างหลังไปข้างหน้านะครับ เพราะนั้นก็จะได้ 2 9 1 ชุด แล้ว 7 ตัวละ ตัวแรกนี้ไม่มีครับ ก็ได้ 7 ตัวเดียวนะครับจำนวนที่ยกกำลัง 2 แล้วได้ 9 ครับ ก็มีใครครับนี่เลยครับ 3 3 9 ครับ 7 7 49 ครับ ได้ 7 นะครับ เพราะนั้นได้ 2จำนวนครับ ไปดูตัวแรกครับ ไปหาหลัก 10 มาเติมครับ หลัก 10 ก็คือจำนวนที่ยกกำลัง 2 แล้วใกล้เคียง 7 นะครับ มีอะไรครับ 3 3 9 เลยใช่ไหมครับ ก็เป็นอะไรครับ 2 2 4 ครับ เพราะนั้นได้ 2 ครับ 2 คูณเลขถัดไปครับ 2 3 ได้ 6 2 3 ได้ 6 น้อยกว่าใช่ไหมครับ ถ้าน้อยกว่าตอบตัวหน้าหรือตัวหลังครับ ตอบตัวหลังครับ ถ้าน้อยตอบหลัง ถ้ามากตอบหน้าครับ เพราะนั้นคำตอบของเราจึงเป็น 27 นะครับ เพราะนั้นคำตอบของเราที่ได้รากที่ 2 ของ 729 คือ 27 ครับ เป็นไงครับลูกๆครับ เพื่อนๆ หรือท่านผู้ชมทุกคนครับ หลักการของเรานะครับ ถ้ามากให้ตอบตัวทางซ้าย ถ้าน้อยให้ตอบตัวทางขวา ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ไปดูหลักพันกันบ้างครับ หลักพันนะครับ จงหารากที่ 2 ของ 1024 ครับ หลักการครับแบ่งครั้งละ 2 ครับแบบนี้เลยครับ เป็นไงครับ เห็นไหมครับ ได้ 2 4 กับ 1 0 จำนวนที่ยกกำลัง 2 แล้วลงท้ายด้วย 4 ครับ ไปดูที่ตารางก็ได้นะครับ มีอะไรครับ 2 2 4 ครับ แล้วก็ 8 8 64 ครับ ต่อไปดูหลักที่จะมาเติมเป็นหลัก 10 ของคำตอบครับจำนวนที่ยกกำลัง 2 แล้วใกล้เคียง 10 คือใครครับ 1 1 ได้ 1 2 2 ได้ 4 3 3 ได้ 9 นะครับ ได้ 3 นะครับ เป็นหลัก 10 แต่จะตอบ 32 หรือ 38 ครับ ไปเช็คเลยครับ ไวๆเลยนะครับ 3 4 ได้ 12 มากกว่า 10 ใช่ไหมครับ ถ้ามากกว่า 10 ให้ตอบตัวทางซ้ายครับ มากกว่าตอบทางซ้ายน้อยกว่าตอบทางขวา เพราะนั้นคำตอบเป็น 32 แม่นยำชัวร์ 100% ครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราข้อนี้ รากที่ 2 ของ 1024 คือ 32 นะครับ อีกหนึ่งข้อครับ เดี๋ยวเราไปฝึกกันครับ จงหารากที่ 2 ของ 1684 1,681 1,681 แบ่งอย่างละ2ครับ จากขวาไปซ้ายหลังไปหน้าครับจำนวนที่ยกกำลัง2แล้วลงท้ายด้วย1ครับตัวแรกคือใครครับนี่เลยครับตารางของเรา1นะครับตัวถัดมาครับที่ ยกกำลัง2แล้วลงท้ายด้วย1นี่ครับ81คือ9นะครับ99 81 1 1ได้1 9 9 81เพราะนั้นข้อนี้เราได้คำตอบของการถอดรากที่2มาเป็นหลักหน่วยแล้วครับคือ1กับ8 1กับ9นะครับ ต่อไปไปดูหลักที่จะมาเติมคำตอบเป็นหลัก10ครับจำนวนที่ยกกำลัง2ได้ใกล้เคียง16หรือเท่ากับ16มีไหมครับ มีครับมีคือเลขอะไรครับเลข4ครับเพราะนั้นเรา4ไปคูณเลขถัดไปครับ4 5 20ครับมากกว่าไหมครับถ้ามากกว่าคำตอบตัวซ้ายหรือตัวขวาครับตอบตัวซ้ายนะครับเพราะนั้นคำตอบคือ41นั่นเองครับเพราะนั้นรากที่2ของ 1,681 ตอบให้ไวภายใน10วินาทีก็คือ41นั่นเองครับ โอเคไหมครับหลักการวันนี้ครับ ถ้าได้หลักการอย่างนี้เราไปทดลองหา กันให้ไวภายใน10วินาทีนะครับ มาเลยครับข้อแรกนะครับ361ครับรากที่2ของ361คือจำนวนใดครับแน่นอนลงท้ายด้วย1คือมี1กับ9ครับ3ก็คือ1ครับ1คูณ2ได้2ครับน้อยกว่าเพราะนั้นข้อนี้ตอบ19ใช่ไหมครับเป็นไงครับ10วิพอได้นะครับ10วิ ต่อไปครับพร้อมหรือยังครับลองดูนะครับเทส10วินะครับ ไปเลยครับ 1156 ครับ รากที่2คือ เท่าไหร่นะครับ34หรือ36ครับ ตอนนั้นคำตอบคือ34ครับ ตอบตัวทางซ้ายครับน้อยครับ ข้อที่3ครับ 2304 ครับ ลงท้ายด้วย4ครับมี2กับ8นะครับ4 4 16ใช่ไหมครับ4คูณกับถัดไป5ได้20น้อยกว่าอีกแล้วครับน้อยกว่าตอบตัวทางซ้ายนะครับเพราะนั้นคำตอบคือ เท่าไหร่ครับ48นะครับ ขออภัยครับน้อยตอบตัวทางขวาครับน้อยตอบตัวทางขวา ได้48นะครับเราไม่ตอบ42ครับเราตอบ48นะครับ น้อยตอบขวามากตอบซ้ายนะครับข้อต่อไปครับ 3,249 ครับ ลงท้ายด้วย9ก็มี3กับ7ใช่ไหมครับ3กับ7 32ครับ6 6 3 6เลยครับได้5ใช่ไหมครับ ตอนนั้นจะตอบ52หรือ57ครับก็เอา5ไปคูณเลยครับ5คูณ6 5 6 30น้อยกว่าครับน้อยกว่าตอบทางขวาใช่ไหมครับเพราะนั้นคำตอบคือ57นะครับ ข้อสุดท้ายครับให้คิดก่อนเลยครับ 5,476 ครับ ลงท้ายด้วย 6 ครับคือมี 4 กับ 6 ใช่ไหมครับ หลายคนน่าได้คำตอบแล้ว 4 กับ 6 ไม่ตอบ 74 ก็ตอบ 76 ใช่ไหมครับ เอา 74 หรือ 76 ดีครับ ก็อยู่ที่ 7 คูณอะไรครับ 7 คูณ 8 ได้ 56 ครับ 56 มากกว่า เพราะนั้นคำตอบต้องตอบ 74 นะครับ เป็นไงครับทุกคนครับ การหารากที่ 2 ให้ได้คำตอบแม่นยำภายใน 10 วินาทีนะครับ หวังว่าทุกคนคงนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ ในการช่วยทำแบบฝึกหัดช่วยทำแบบทดสอบหรือข้อสอบนะครับ ให้ได้ไวๆนะครับ นี่โอเคเลยนะครับ ทุกคนคงได้ทริควันนี้แล้วนะครับ ครับโอเคครับ วันนี้เราได้ทริคของการหา รากที่ 2 ให้แม่นยำภายใน 10 วินาทีนะครับ ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่มาติดตามนะครับ ดู Math Trick เพื่อเอาไปเสริมทักษะคณิตศาสตร์ของพวกเราทุกคนเลยนะครับ เอาไปใช้เกิดประโยชน์นะครับ และวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดอะไรครับ กระดิ่งกิ้งกิ้งครับ เราจะได้ไม่พลาดคลิปหน้าหรือคลิปต่อๆไปนั่นเองครับ ตรงนี้นะครับ มุมขวานี่ครับ สามารถไปดูย้อนหลังหรือไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับวันนี้ เอาไว้เท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย